กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศครับ ช่วงบ่าย 2:30บ่าย 2:30ครับ ตอนนี้ทีมงาน กะใกล้เสร็จแล้วครับเหลือแต่ระบบไฟนะครับนี่ครับ ระบบไฟจักหน้อยระบบไฟก็จะมาขึ้นนะครับรอให้ทีมจอเพิ่นเคลียร์ด้านบนเรียบร้อยนะครับว่าที่นี่ก็จะบ่เหลือทีมงานอยู่ด้านบนครับทีมไฟก็จะเข้าเฮ็ดงาน สะดวกเต็มที่ครับ ลุยเต็มที่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้รอ เหลือแต่ทีมไฟนะครับ เหลือแต่ทีมไฟ นะรถบัสก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับนะแนมเห็นพอดีครับ รถบัสเริ่มมาแล้ว รถบัสทยอยมาแล้วครับ รถบัสเริ่มมากันแล้วครับนะ ใกล้พร้อมแล้วใกล้เสร็จแล้วเหลือบ่หลายครับเหลือแต่ทีมไฟเช็คระบบ นี่ครับเหลือปั่นไฟเช็คระบบได้ป่านนี่ครับพี่น้องตู้เตอร์เรียบร้อยเบิดครบทุกอย่างครับไฟด้านหลังพร้อมลุยครับตอนนี้ พื้นที่กว้างขวางครับนี่มาอีกขั้นที่3ครับ ร้านค้าร้านขายก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยครับ ครับเริ่มมาตั้ง กันเรื่อยๆครับ ทีม ศิลปิน น้องๆแดนเซอร์ก็เริ่มทยอยกันมาครับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง รับรองมื้อนี้รวดเร็วแน่นอนครับ ได้พ้อกันได้รับชมกันแต่เว้นแน่นอนครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้เหลือเอาคานขึ้นนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นจะให้เอาคานขึ้นเลยบ่หรือว่าเอาจั่งใดครับ ถ้าเอาคานขึ้นเลยทีมไฟเฮายังเฮ็ดง่ายครับบ่ต้องยกข้ามนะครับ ทั้งไฟทั้งมอนิเตอร์ครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับ บัตรหน้าประตูตอนนี้ บ่ทันแน่นอนนะครับบ่ทันแน่ บ่ได้สอบถามแน่ชัดนะครับ แต่บอลเห็นติดอยู่หน้าประตูทางเข้าว่า120นะครับ บอลก็บ่ได้ถามเจ้าภาพนะครับพี่น้อง แต่ว่า แถวบ้านเฮา บ่น่าเกินนี้ครับ บ่น่าเกินนี้ เดี๋ยวบอลพาย่างเบิ่งด้านหน้า เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง บัตรราคาเท่าไหร่120ใช่ไหม แสดงว่าผมเว้าบ่ผิด <laughs>
เห็นมันติดไว้หนาเนี่ย
บ่เห็นมันติดไว้คือกันบ่ ครับเอาเลยครับป๊าด
ไปไทยเบิ่งหันเขาจะเอาให้
บัตรติดอยู่ด้านหน้า120นะครับเดี๋ยวบอลพาไปชมครับทางแอดมินก็เห็นว่าติดอยู่ข้างหน้า120คือกันครับ นี่ครับทางด้านประตูทางเขานะครับทางนี้ครับ
เตี๋ยวแซ่บมาก
ไปเอ้ยพ่อมาสาเมื่อคืนนี่ทีมงานเข้าไปเบิดหลายเติบครับ <laughs> แม่นครับ แม่นครับ ของกินของขายก็หลายครับ
ว่าตามีเงินซื้อบ่ ยังว่า
<laughs> ร้านค้าหลายก๋วยเตี๋ยวกันของกินของใช้ก็หลายครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับด้านหน้าประตูทางเขานะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านร้านค้าร้านขายนะครับถ้าออกซ้ายไปเลี้ยวขวาไปก็ร้านค้าร้านขายหลายครับเดินยางวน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 มาฮอดโรงเรียนครับนี่ครับประตูทางเข้าครับ เขียนบัตรราคา120ครับทางเข้าครับนี่ครับย่างเข้าไปปุ๊บ ย่างเข้ามาปุ๊บเห็นเลยครับห่านมีกรหมูเปิดเจอเลยครับ หันซ้ายมือกับเวทีตะงานเลยครับด้าน นะพื้นที่กว้างขวางนะครับเห็นบ่ พื้นที่กว้างขวางครับ สุดยอดครับ ทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้ร้านค้าร้านขายศูนย์ปฏิบัติการอิหยังต่างๆครับก็เริ่มทยอยกันมาครับ เพิ่นเอาน้ำมาส่งทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็ ทีมจอกำลังเล็งมือครับ ทีมจอกำลังเล็งมือเล็งลุย บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ พร้อมลุยกันแล้วครับ ทุกระบบครับ เหลือแต่รอแต่ระบบไฟนะครับ สักหน่อยก็ทีมจอแล้ว ทีมไฟเขาก็จะขึ้นมาทำการต่อนะครับ ทีมรถบัสศิลปินแดนเซอร์เดินทางมาถึงกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเริ่มลุยด้านหลังนะครับ รถบัสก็น่าจะได้จอดข้างนอกครับ เอามาครับพี่น้องสนามกว้างขวางครับ ก่อนที่มื้ออื่นเราจะเดินทางครับ ต่อไปยังศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษแล้วก็หยุด2 มื้อ <laughs> หยุด2 มื้อแล้วก็เล่นอยู่ศรีสะเกษแล้วก็หยุดยาวอีก6 มื้อ5-6 มื้อครับ ซึ่งบางทีมันก็ขออนุญาตบ่ได้เพิ่นก็ต้องยกเลิกไปนะครับ ต้องทำตามนั้นครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่า มันจังใดล่ะครับเนาะก็ตามที่เพิ่นแจ้งมาครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ต้องขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบพระคุณที่เข้ามาคอยเบิ่งคลิปคอย support ทีมงานนะครับก็จังใดก็ได้มาเท่าใดก็ขอให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะครับก็ที่สนับสนุนมาก็ให้ได้ขึ้นไปหลายๆครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ